กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventure กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ไม่มีเซิร์ฟอื่นแล้วนี่หว่าโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวตัวละครโคราบีกันนั่นเองนะครับเหมือนเดิมครับวันแรกของเรานะฮะเราก็ต้องปั้นไปให้สุดนะครับผมเท่าที่เราจะทำได้นะซึ่งของที่ผมเตรียมมาผมก็ได้เตรียมไปที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเซตของธาตุมืดนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ลองเลยนะอันนี้คือพูดตามตรงนะครับว่ายังไม่ได้ลองเลยคือเราก็เลยใส่ไปก่อนละกันนะครับผมสับธาตุมืดนะครับแต่ถ้ายังไม่ดีพอผมว่าใส่อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่ามันเพิ่มความเสียหายธาตุตั้ง 20% ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตทำการใส่ของสักครู่โอเคผมเดี๋ยวเราทำการอัพเลเวลไปเลยละกันนะครับผมไป เดี๋ยวเราขออนุญาต skip ไปเลยละกันนะครับผมเพราะว่าอัพเลเวลไปน่าจะไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวเราไปเอาตอนที่สำเร็จเลยละกันนะครับผมว่าณตอนนี้พลังจะถึงเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมโอเคผมปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพลังผมก็เกือบประมาณ 50,000 ได้อยู่นะครับ 49,000 นะฮะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมของที่ผมใส่ในผมออฟส่วนใหญ่จะเป็นพลังโจมตีนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นการ test นะอันนี้คือไม่ได้มาแบบว่าบอกแนะนำละกันนะครับผมแค่มาลองเฉยๆละกันเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งแน่นอนนะครับผมหลังจากที่ผมได้แบบไปเจาะลึกตัวละครแล้วนะครับแต่ณตอนนี้หลังจากที่อ่านมานะครับ passive ของเขาเนี่ยจะเป็นการที่จะแปะ debuff ให้กับเป้าหมายใช่ไหมแต่ถ้าเราโจมตีครบ4ครั้งเนี่ยมันจะทำการทำความเสียหายกับเป้าหมายได้ซึ่งความเสียหายเนี่ยจะไม่ติด critical เว้ย ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้อาจจะไม่ต้องใส่ cri ก็ได้รวมถึงในการที่เขาอัปเกรด limit ของเลเวลนะครับเขาก็ได้รับในเรื่องพลังโจมตีด้วยนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะทำให้โจมตีเขาคือรุนแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ทุก skill ของเขาน่าจะติด cri เหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าเหมือนเดิมละกันนะฮะอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับวันนี้เรามาลองสายโจมตีล้วนๆให้ดูกันก่อนละกันซึ่งโจมตีตอนนี้พลังของผมอยู่ที่ 2,183 นะครับผมอัตรา cri ก็ไม่ได้อัพเลยความเสียหาย cri ก็ไม่ได้อัพเลยละกันนะครับอันนี้เป็นการ test ล้วนๆนะครับผมยังไม่ได้แบบทดลองจริงๆนะฮะ นี่นะครับผมออฟก็จะประมาณนี้เลยละกันนะครับผมโอเค เราใส่เจาะเกาะเลยนะฮะเราอยากจะดู damage นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปลองอยู่แล้วนะครับผมในโหมด raid นะครับแต่โหมด raid เนี่ยเสียงเมาส์ผมมันดังมากๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปละกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปตะลุยในด่านดีกว่าว่า skill ของเขาจะเป็นประมาณไหนละกันนะครับผมมาแล้วครับผมซึ่งบอสนี้ที่เราจะมาเล่นให้ดูก็เป็นบอส 8-15 นะครับผมก็เป็นโหมด raid ที่แล้วด้วยซ้ำนะฮะโอ้โห บอกเลยว่าดราม่าตรึมนะครับผมบอสแม่งโหดเกิน <laughs> มาครับผม เริ่มมาผมโจมตีธรรมดาของเขาประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าไกลอยู่นะเนี่ยไกลนะเนี่ยทุกคนตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ไกลมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ไกลอยู่นะดูดิ รวมถึงการตีธรรมดาเขากดชาร์จได้ด้วยนะครับผมเห็นไหม และเมื่อกดชาร์จปล่อยไปเขาจะเป็นการยิง3ลูกนะครับผมอันนี้คือดีมากเลยอ่ะคือตัวละครอื่นอ่ะเราต้องกดชาร์จแล้วมันเราต้องปล่อยเองใช่ไหมแต่นี่คือมันปล่อยให้เราเลยดูดิปุ๊บมันปล่อยเลยนะครับ ดูดิปุ๊บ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  เห็นไหมครับ ปึ๊บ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 อุ้ยแรงอยู่นะดูดิปึ๊บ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 เห็นไหมครับและรวมถึงนะครับเป้าหมายจะมี debuff ด้วยเห็นป่ะทุกคนที่ผมบอกอะ debuff เนี้ยจะไม่ทำความเสียหายแบบติด critical นะครับผมจะเป็นแบบความเสียหายที่ขึ้นอยู่กับความเสียหายปกติเลยนะครับผมโอเคครับ การที่เราใส่มาต้องโจมตี skill 2ก่อนเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเป็นไงอุ้ยตีครับผมนี่เนี่ยเดี๋ยวเรา skill ให้ดูก่อนเลยครับผมนี่ครับเป็นการสร้างคลื่นน้ำมานะครับผมไม่ได้คลื่นน้ำสิมันเป็นเปลวเพลิง <laughs> เห็นไหมทุกคนแล้วก็ทำความเสียหายอยู่นะครับผมประมาณหนึ่งนะฮะและต่อไปกด ulti ให้ดูเลยครับเป็นการปล่อยเลเซอร์นะครับซึ่งเลเซอร์สามารถขยับได้ด้วยนะครับผม แต่เดี๋ยวกดดูก่อนว่าขยับไงวะลืม <laughs> วันนี้ก็ลองให้แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะไม่ชัวร์เหมือนกัน ไปครับโจมตีโจมตีไม่ชอบอยู่นะลูกเล่นมันน่าสนใจอยู่นะผมเป็นคนที่เผื่อคนไม่รู้นะครับผมเป็นคนที่ชอบแบบเล่นตัวละครตีไกลอยู่แล้วนะครับผมไม่ค่อยชอบตัวละครแบบยืนรับหน้าเท่าไหร่นะครับผมเห็นไหมประมาณนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมโจมตี3ทีตึ๊บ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 เห็นไหมครับและเหมือนแบบเป้าหมายโดน stack ก็จะระเบิดด้วยนะครับเห็นปะเก็บครบ4 stack ปั๊บ stack ก็จะระเบิดนะครับเห็นปะปึ๊บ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 เห็นไหม stack ระเบิดนะครับ โอเค เห็นไหม ulti เราสามารถกดค้างได้เลยนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเราสามารถกดเปลี่ยนเป้าหมายได้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราทำการแบบลองของให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้มาดู damage ให้กับตัวละครของเราปล่อย skill หนึ่งก่อนครับและตามด้วย ulti ครับผมปุ๊บจบเกมครับโอ้โหแรงมาก ulti เขาทรงพลังจริงๆโคราบีตัวละครตัวนี้สำหรับผมในการที่ทดลองเล่นมาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายอยู่นะมันเป็นตัวกระจาย damage แรงและกันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่ามันจะแตกต่างกับตัวละครไอ้นี่เว้ยทุกคนดาร์คช็อกโก้นะจากที่ผมดูมันดูเอื่อยๆนะครับผมแต่ damage มันแรงจริงไหมแรงจริงนะแต่โคราบีเนี่ยมันได้ในเรื่องความพิ้วไงทุกคนนะแล้วก็การแบบกระจาย damage นะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าโหมด raid เนี่ยไอตัวละครดาร์คช็อกโก้หรือโคราบีจะเก่งกว่ากันนะครับผมอันนี้ยังไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ต้องมาลองกันอีกทีนึง แต่จากเท่าที่ดูแล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้จะได้ในเรื่องที่ stack ระเบิดแล้วมัน damage แรงไงอันนี้ผมเลยรู้สึกว่าน่าสนใจตัวนี้แหละเลยอาจจะทำให้การที่โชว์ damage อาจจะแรงกว่าดาร์คช็อกโก้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะใส่ในทีมเดียวกันเลยก็ได้นะเพราะตัวละครตัวนี้เป็นสาย magic ไงทุกคนนะเป็นตัวละครที่แบบเอาไว้ช่วยเพื่อนก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแบบช่วยทำ damage โถมไปนะฮะดาร์คช็อกโก้หนึ่งตัวละครอย่างเงี้ยแล้วก็โคราบีไปช่วยอะไรเงี้ยน่าสนใจเลยนะครับผมแล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว buff damage อะไรอย่างนั้นนะครับผมพวกล็อกสตาร์นะครับผมหรือว่าไอเต้านักแปรธาตุอะไรประมาณนั้นละกันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปดูสำหรับโหมด raid เลยละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงละกันนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับผมที่มารับชมกันนะตอนแรกจะดันพลังให้ถึง 50,000 แต่ไม่ถึงจริงไม่เป็นไรแล้วเจอกันนะผมบ๊ายบายจ้า
Ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.